อะไรในโลกก็ทำให้เราทุกข์ใจไม่ได้ เพราะเราไม่อยากได้อะไรเข้าใจความจริงในโลกโลกเป็นเช่นนี้ สบายชีวิตมันไม่มีอะไรสบายกันนี้มันไม่มีอะไรผาสุกกันนี้สงบสบาย ดีไหนทำได้ก็ทำทำไม่ได้ก็ไม่ทำ ทำได้ก็ยินดีทำทำไม่ได้ก็ยินดีไม่ทำ ยินดีหยุดอยากหยุดเท่านี้ นะก็บำเพ็ญไปมันก็มีแต่ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นมีแต่ร้ายก็ลดลงลดลงลดลงดีก็มากขึ้นมากขึ้น ถึงขนาดนั้นเป็นพระพุทธเจ้ายังมีลายแทรกแบบวับวับเลย <laughs> ด้านร่างกายด้านเหตุการณ์โอ้แต่ก็ว่าเกิดเป็นทุกข์เนาะยังไงมันก็วิบากเนี่ยมันไม่หมดหรอกวิบากกับทุกข์เนี่ยเป็นทุกข์สิบที่มันยังไงก็ไม่หมดหรอกไอ้โรคเรื่องร้ายเนี่ยเออทำงานมาพอสมควรแล้วเออแต่มันก็เบานะไม่หมดแต่มันใจเราก็ไม่ทุกข์เนาะเออแต่มันก็ไม่แรงเท่าที่เราเคยทำมานะเออรับแล้วก็หมดไปนะไม่ได้ทุกข์อะไร ใจไม่ได้ทุกข์อะไร แต่ก็เออช่วยคนไปเต็มที่แล้วโอ้แล้วก็ช่วยไปสุดท้ายมันก็ไม่ได้มีอะไรมีแต่ความอยากเท่านั้นทุกเท่านั้นเกิดขึ้นทุกเท่านั้นตั้งอยู่ทุกเท่านั้นดับไปชั่วคราวแล้วก็เกิดใหม่แรงกว่าเดิมเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปชั่วคราวแล้วก็เกิดใหม่แรงกว่าเดิม อยู่อย่างนี้ถ้าไม่หมดอยากโอ้มันก็มีอยู่เท่านี้เองมันลีลาไหนเท่านั้นเองแต่ละคนมันมีเท่านี้แต่ละคนมันลีลาไหนเท่านั้นเอง จะกี่เรื่องเท่านั้นเองลีลาไหนเท่านั้นเองปะโถเอ้ยมันไม่ได้มีอะไรทุกเท่านั้นเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป <laughs> มีอยู่เท่านี้จะไปพิศวาสอะไรจะไปอยากได้อะไรในโลก ว่าแล้วก็โอ้โหช่วยคนไปได้เยอะได้เยอะแล้วก็เออเราปรินิพพานดีกว่า มีพระพุทธมีพระโพธิสัตว์ทำงานต่อแล้วเราไปดีกว่าทำเต็มที่แล้วพอแล้วท่านก็ปรินิพพานไปแล้วก็ไม่มีท่านใดต่อรอบสองอีกพอแล้ว รอบเดียวแล้วก็เมื่อยแย่แล้ว บางคนอยากให้พระพุทธเจ้าต่อรอบสอง แหม เอางี้เอางี้ถ้าอยากให้พระพุทธเจ้าต่อรอบสองอ่ะลองดับทุกข์ตัวเองให้เร็วสิ ดับทุกข์ตัวเองให้เร็วสิดับความอยากเนี่ย แต่ละเรื่องแต่ละเรื่องนะดับให้เร็ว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 ให้ง่ายให้เร็วให้ง่ายให้เร็วให้ง่ายให้เร็วสิ มันจะง่ายมันจะเร็วไหม หลายอย่างนะดับให้มันหมดง่ายๆเร็วๆง่ายๆเร็วๆแล้วก้าวหน้าไปทุกวันจุ๊บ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 มันไม่ต้องไม่ต้องสะดุดเลยทำได้ไหม เอ้าทำไมทำไม่ได้อะ โอ้มันยากนะมันวิบากสิบเอ็ดประการนี่แทรกเป็นระยะระยะสิบเอ็ดประการมันแทรกเป็นระยะระยะ มันไม่ได้ง่ายหรอกนะจังหวะมันแทรกนี่หน้ามืดเลยนะงงไปหมดเลยนะเราถูกอย่างเดียวคนอื่นผิดอย่างเดียว เราคิดถูกเราคิดถูกแต่เราทุกทุกนะ คนอื่นเขาคิดผิดก็ไม่เห็นทุกข์อะไรเลยนะไอ้คนคิดถูกทุกเอาทุกเอา นะคนคิดถูกทุกเอาทุกเอาก็บอกเขาคิดผิดเขาคิดผิดเขาก็เบิกบานแจ่มใสไร้กังวล ไอ้คนคิดผิดมันสุขสบายใจไร้กังวลแต่คนคิดถูกทุกเอาทุกเอา มันวิบากสิบเอ็ดประการเข้า มันหลงผิด ไม่บรรลุธรรมธรรมที่บรรลุแล้วเสื่อม สัจธรรมที่ดีแท้ยังไม่ผ่องแผ้วหลงผิดหลงผิด กว่าจะรู้ตัวโอ้ยขายขี้หน้าไปตั้งนาน ทำเขาเห็นกันหมดแล้วทั้งบางเลยแต่เขาพูดไม่ได้เขาก็เลยไม่พูด พูดไปแล้วมันก็ไม่รู้เรื่อง เขาพูดไปแล้วก็มีแต่ทะเลาะเขาพูดไปก็เสียบเขาทะเลาะเขาหาว่าไม่เข้าใจตัวเอง หาว่าเขาไม่เข้าใจตัวเองเขาน่ะเข้าใจ แต่ตัวเองน่ะไม่เข้าใจตัวเอง แล้วก็ไม่เข้าใจเขา เขารู้กันทั้งบางแล้วก็กระดูกันไปงั้นน่ะปล่อยเข้าไปก่อนปล่อยเข้าไปก่อนผีเข้าผีเข้า ปล่อยผีเข้าไปก่อน ใช้วิบากหมดทุกแสนสาหัสแล้วผีออกแล้วเป็นไงโอ้ปะเตอปะเตไปโอ้ตายแล้วหลงทางมาตั้งนาน ยังยังดีกว่าไม่รู้ตัว อยู่ฟิงเชื่อกับหมู่มิตรดีไปทำความดีไป นะฟังทำไปถึงวันหนึ่งมันทุกข์เกินทนนะใช้วิบากหมดโอ้ อ้าวข้อมูลที่ได้มา พลังความดีที่ได้มาเอาข้อมูลที่ถูกต้องมาโอ้มาออกฤทธิ์เฉยเลยมาคิดโอ้ เข้าใจโอ้ยพ้นทุกข์ไปทีละ เรื่องทีละเรื่องโอ้ยหมดอยากหมดอยากหมดอยากหมดทุกข์หมดอยากหมดทุกข์ผาสุขยั่งยืนโอ้ สิ้นอยากสิ้นทุกข์ผาสุขยั่งยืนอันนี้นี่เอง ได้ไปทีละเรื่อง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  ขนาดนั้นบางทีวิบากเข้าหนักๆยังเมาเลยบางทีเฮ้ยมันเรื่องไหนกันแน่วันเนี้ย เอ๊ะเราก็ว่าเราเต็มใจรับเต็มใจให้หมดไปนะทำไมมันไม่แช่มชื่นว่าไม่แช่มชื่นว่า แล้วมันอยากอยู่ตรงไหนของมันว่านะ ลองไปหาดูเถอะถ้าไม่แช่มชื่นยังเหลือความอยากอยู่ อ่านความอยากออกก็เลิกอยากเห็นทุกข์จากความอยาก อยากเป็นทุกข์ไม่อยากไม่ทุกข์อ่านออกว่าเรื่องไหนหายทุกข์เลย อย่างนี้เป็นต้น ก็หายทุกข์ เสร็จแล้วพอตัวเองหายทุกข์ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนั่นแหละนะบางทีรู้สึกว่าเรื่องนี้หมดแล้วเอ้ามาแล้วนึกว่าเราไม่มีเรื่องนี้เอ้ามาแล้ว เออพอเราหายทุกข์ไปได้ไปได้ไปได้ทีนี้เป็นไง เออ แล้วก็ค่อย แล้วค่อย ไปนิมนต์พระพุทธเจ้าว่าขอให้ท่านอยู่ต่อเถิดพะยะค่ะ จะไปนิมนต์ท่านไหม ฮะ ถ้าท่านรู้ว่าท่านทำมาต้องรู้เท่าไหร่เท่าไหร่แล้วช่วยคนมาต้องรู้เท่าไหร่เท่าไหร่แล้วแต่ละคนนี่กว่ามันจะพ้นทุกข์ได้เนี่ยมันยากเย็นแสนเข็ญขนาดไหน รู้จากใครรู้จากใคร รู้จากตัวเองนั่นแหละมันยากเย็นแสนเข็ญขนาดไหนกว่าจะ เห็นทุกข์อริยสัจ กว่าจะเห็นทุกข์เห็นเหตุแห่งทุกข์ความอยากในเรื่องไหนเรื่องไหนสภาพดับทุกข์วิธีดับทุกข์โอ้ยแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องนี่มันไม่ใช่ง่ายๆเลยนะ ไอ้ที่เราทำง่ายๆง่ายๆบางเรื่องเราทำมาก่อนหลายภพหลายชาติได้เฉยหรอก มันเลยง่ายพวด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 พอไปถูกกับที่มันไปถูกกับสองเรื่องอย่าบอกให้หนึ่งเรื่องที่ตัวเองไม่ได้ทำมาก่อน จุก ไม่ไปไม่มาอันที่สองต่อให้ตัวเองเคยทำมาก่อนนะแต่มันมีวิบากสิบเอ็ดประการที่แรงนะไม่ไปไม่มาเหมือนกันนะไม่ไปไม่มาเหมือนกันนะ โอ้โห ไม่ไปไม่มาเลยอย่างนี้เป็นต้น เราจะรู้ว่า พระพุทธเจ้าตรัสว่า ไม่มีอะไรยากไปกว่า การ ปฏิบัติสู่ความพ้นทุกข์ ไม่มีอะไรยากไปกว่าการกำจัดความอยากอันเป็นเหตุแห่งทุกข์ทั้งหมดทั้งมวล ไม่มีอะไรยากกว่านี้ แต่ไม่มีอะไรดีกว่านี้ในโลก ไม่มีอะไรยากกว่านี้และไม่มีอะไรดีกว่านี้ นี่คือสิ่งที่ยากที่สุดและดีที่สุดในโลก แล้วเราจะเข้าใจพระพุทธเจ้าว่าโอ้ท่านปรินิพพานถูกต้องแล้ว เราเองก็เอาให้ถึงเถอะ เราเองก็ยังไม่ต้องถึง พระพุทธเจ้าก็ได้เอาให้ถึงพระอรหันต์ก่อนก็ได้ให้มันพ้นทุกข์ให้มันทั้งหมดก่อนเออจะให้ท่านอยู่ต่อนะเราเองเนี่ยมันเป็นไงล่ะ มัน <laughs> อยากอยู่ต่อนักหรือไง <laughs> เราเองก็ลองลองคิดดูซิว่าต้องสอนใครที่มีนิสัยเหมือนเราเนี่ย <laughs> เอาแค่นี้นะถ้าต้องสอนใครที่มีนิสัยเหมือนเราเนี่ยนะ เราจะรู้สึกเฮ้ยนานไหม <laughs> ไม่ต้องเอาใครหรอกถ้าเราต้องสอนใครที่มีนิสัยเหมือนเราเนี่ยเราจะรู้สึกยังไงนะ <laughs> เราจะรู้สึกว่าโอ้ยยินดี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 เลยนะโอ้ยินดีแบกภาระ <laughs> แล้วในขณะที่อยู่ไม่ใช่ไม่มีวิบากนะ <laughs> เอาภาระเรานี่ก็ดื้อๆนี่นะ ยากๆเลยนะ <laughs> เราถึงต้องแบกวิบากตัวเองอีกนะ ท่านต้องแบกวิบากตัวเองอีกนะที่พลาดทำมาแล้วหาที่ต้นที่สุดไม่ได้นะต้องเสียสละขนาดไหน พระโพธิสัตว์นี่ถ้าไม่แน่จริงเนี่ยไม่มีอยู่หรอกนะอยู่ไม่นานหรอกไปดีกว่า ไปดีกว่า จริงๆพระโพธิสัตว์ถ้าไม่แน่จริงนี่ไม่นานหรอกแต่ส่วนใหญ่เวลาหายทุกข์แล้วเออมันไม่ทุกข์นะน่าช่วยน่าช่วยนะแต่อยู่ไปสักพักเป็นไงโอ้วิบากเราทำไมมันหนักจังเลย <laughs> วิบากเราทำไมมันขนาดนี้เนาะ ส่วนใหญ่ก็โหไปดีกว่า ถ้าเหมือน สิกขามาท่านหนึ่งที่ท่านป่วยหนักกันนะ เพราะท่านทรมานมากกันนะ พ่อครูก็บอกแล้วท่านก็บ่นว่าโหทำไมหนักจังหนักจัง พ่อครูบอกว่าถ้า ถ้าคุณรู้ความจริงนะ ว่า สิ่งที่คุณได้รับนี่มันเบามากเลย นะเพราะจริงๆแล้วสิ่งที่ทำมานะมันหนักกว่านี้เยอะมากเลยไอ้ที่โดนนี่มันน้อยแล้ว ไอ้ที่โดนนี่แค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น แต่รู้ความจริงอันนี้นะ คุณจะไม่ทุกข์เลย <laughs> พ่อครูว่าถ้าคุณรู้ความจริงอันนี้นะคุณจะไม่คุณจะไม่โวยเลย ว่าทำไมหนักจัง โอ้ยคุณจะรู้สึกว่า นะ ตรงกันข้ามนะโอ้ยขอบคุณที่มาเท่านี้ <laughs> ถ้ามาทั้งหมดตายแน่ ถ้ามาทั้งหมดทนไม่ไหวหรอก นะอย่างนี้เป็นต้นนะพอท่านเข้าใจนะแต่ก็วางใจได้เลยโอ้นี่น้อยแล้วน้อยแล้ว รับน้อยแล้วรับแล้วก็หมดไปอย่างนี้เป็นต้นนะ อย่างเงี้ย แต่ก็โล่งขึ้นเลยแล้วก็ดีขึ้น คิดดูสิพระโพธิสัตว์ท่านต้องแบกอันนี้ของท่านเหมือนกันนะไม่ใช่ไม่แบกนะ ทำไม่ดีมาหาที่ต้นที่สุดไม่ได้เหมือนกันนะ ไม่ใช่ท่านไม่ต้องแบกนะไม่ใช่ไม่เหนื่อยนะ กับวิบากนี่ก็โอ้นะพลิกล็อกเรื่อยเลยนะ อันนี้ พระโพธิสัตว์จะเห็นความพลิกล็อกเยอะมากเลย ที่อาจารย์พูดเนี่ยพอจะมีสภาวะ มันชัวชัวอยู่แล้วเรื่องนี้ชัวชัวอยู่แล้ว มันพลิกปุ๊บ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  แล้วพอหมดวิบากชุดนั้นก็หายแล้วดีมาแล้วเอาดีก็มาช่วยนะหมดวิบากนั้นดีก็มาช่วย นะอะไรเงี้ยแต่พอวิบากไหนที่จะมาอีกนะไอ้ไอ้ชัวร์ๆอยู่แล้วพลิกล็อกปุ๊บ แต่พอหมดวิบากก็ดีก็มาช่วย อะไรอยู่อย่างเงี้ยนะโอ้ท่านเห็นท่านหมดสงสัยแล้วละโอ้ไม่มีเท่านี้ละไม่มีอะไรกว่านี้หรอก แต่ก็ยอมแพ้ได้แพ้ก็ได้มีปัญหาแพ้ก็สุขได้ นะชนะก็สุขได้แพ้ก็สุขได้สำเร็จก็สุขได้ไม่สำเร็จก็สุขได้เพราะไม่อยากอะไร สุขเพราะไม่อยากอะไรมันสงบสบายดี มันเป็นอย่างเงี้ย โอ้ถ้าใครเข้าใจนะจะไม่มีทางนิมนต์พระพุทธเจ้าไว้ต่อรอบสองเลยนะ แม้แต่จะนิมนต์ตัวเองนี่ก็เอาเถอะนะ เอาสินะเอาให้ถึงก่อน เอางี้สิ ทำให้ถึงเป็นพระพุทธเจ้าก่อนหนึ่งทำให้พ้นทุกข์ได้ก่อน สองทำให้เป็นพระพุทธเจ้าเป็นพระโพธิสัตว์ที่มากขึ้นมากขึ้นก็ได้ หรือเอาจะเป็นพระพุทธเจ้าองค์ใดองค์หนึ่งก่อนเสร็จแล้วก็นิมนต์ตัวเองอยู่ต่อ ตั้งจิตว่าถ้าเราเป็นพระเจ้าองค์ใดองค์หนึ่งเราจะนิมนต์พระเจ้าองค์ต่อไปอยู่ต่อก็ได้ หรือเราจะอยู่อยู่รอพระเจ้าองค์ต่อไปแล้วนิมนต์ท่านอยู่ต่อเราถึงจะไป ก็ได้ โอ้โหการเกิดเป็นทุกข์ การเกิดเป็นทุกข์ แต่พูดนี้ก็อย่าเพิ่งท้อใจนะเออแต่พ้นทุกข์มาแล้วก็ช่วยกันน้อยช่วยกันน้อยนี่วันนี้กำลังจะระดมช่วยกันอยู่เนี่ยนะ พ้นทุกข์มาแล้วเป็นลำดับลำดับก็ตามจะหมดทุกเรื่องแล้วก็ตามหรือว่าจะเป็นลำดับลำดับก็ตามพ้นทุกข์ไปเป็นลำดับลำดับแล้วก็หมดทุกเรื่องก็ตามก็อย่าเพิ่ง โอ้ยอย่าเพิ่งรีทายนะอย่าเพิ่งปรินิพพานนะ ช่วยกันไปก่อน นะช่วยกันไปก่อนสนุกดีอยู่สนุกดีอยู่นะไม่ไม่มันก็ไม่ทุกข์เท่าไหร่หรอกนะแต่มันก็ มันก็ไม่ได้น่าอยู่เท่าไหร่หรอก แต่มันก็ ไม่รู้จะว่าอะไรไม่ทุกข์เท่าไหร่แต่ก็ไม่น่าอยู่เท่า เท่าไหร่ เอาหน้าบำเพ็ญกุศลดีๆๆนะในขณะที่แม้เรายังไม่เป็นอรหันต์หรือเป็นอรหันต์นี่แหละได้มีโอกาสองค์ประกอบดีๆเราลดกิเลสไปช่วยเหลือผู้อื่นไปมันจะมีกุศลช่วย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 เราจะรู้สึกว่าเออมันเขายังชั่วเขายังชั่วเขายังชั่ว มันยังไม่ทุกข์มากเท่าไหร่หรอก ถ้าเป็นสายที่ช่วยคน แต่ถ้าเป็นสายที่ไม่ช่วยคนนะไม่ค่อยได้ช่วยคนนะเราต่อโพธิสัตว์นะโอ้โห นะขนลุกขนพอง หืดขึ้นคอไม่ค่อยอึดเท่าไหร่หรอก สายที่ไม่ค่อยได้ช่วยคนนี่ไม่ค่อยอึดเท่าไหร่หรอกเพราะอะไร ทุกแรงนะมันลำบากมาก ส่วนใหญ่สายไม่ค่อยได้ช่วยคนนั่นแหละที่ปรินิพพานกลางทาง แต่สายที่มีน้ำใจช่วยคนนี่ไม่ค่อยปรินิพพานง่ายหรอกเพราะอะไรเพราะช่วยคนมาตั้งแต่ตัวเองยังไม่เป็นอรหันต์แล้ว ตั้งยังไม่ยังไม่เป็นโสดาก็มีน้ำใจช่วยคนแล้วแต่มันก็ทุกข์ๆหน่อย เป็นโสดาก็เบาหน่อยสกิทานาคาอรหันต์ก็เบาไปอีกช่วยคนมาเยอะมาเยอะมาเยอะแล้วก็เป็นไงพอจะต่อโพธิสัตว์มันจะมีสิ่งหนุนไหมมันมีสิ่งหนุน มันมีสิ่งหนุน มีสิ่งหนุนเราเฉพาะเราอยู่สายของพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าเนี่ยต้องช่วยคนอยู่แล้วนะสาวกแท้ของท่านสายช่วยคนนะ ถ้าเราอยู่ในสายของผู้ที่มีน้ำใจช่วยคนเนี่ย เราชอบจริตอย่างนี้นิสัยอย่างนี้นิสัยช่วยคน นะเราก็ช่วยคนไปด้วยดับทุกข์เราไปด้วยช่วยคนไปด้วยดับทุกข์เราไปด้วยนะถ้าเรามีจริตนิสัยอยู่ในสายนี้นะเราจะไม่ปรินิพพานง่ายๆหรอกพอเป็นอรหันต์เสร็จปุ๊บเฮ้ยมันมันก็ไม่ทุกข์เท่าไหร่นะมีสิ่งนั้นสิ่งนี้เกื้อหนุนมีเพื่อนมีฝูงอยู่โอ้ดูแล้วก็มีเพื่อนมีฝูงมีสิ่งนั้นสิ่งนี้เกื้อหนุนอยู่อุ้ยว่าแล้วอยู่ต่อดีกว่าอะไรเงี้ยก็จะอยู่ต่อได้ก็มีคุณค่ามีประโยชน์ เป็นคนที่มีคุณค่ามีประโยชน์ต่อมนุษยชาติก็ทำไปทำไปช่วยกันทำไปพาคนพ้นทุกข์ไป ถ้าแต่ละคนพากันท้อปรินิพพานไปหมดมันจะเป็นยังไงอ่ะ มันจะมีเราถึงวันนี้ไหม เราจะยังไม่ถึงวันนี้นะยังไม่ใช่คิวเรานะ ถ้าต่างท่านต่างปรินิพพานบรรลุเสร็จกับปรินิพพานเป็นอรหันต์เสร็จปรินิพพานเป็นอรหันต์เสร็จไปแล้วเราไปแล้วเราเชิญเถอะใครจะต่อก็ต่อเถอะเราไม่เอาแล้วไปแล้วเราไปแล้วเราไปแล้วเรา เพราะเป็นไงจะเหลือใครมาสอนเราล่ะเนี่ย ถ้าจะเหลือใครมาสอนเรา ถ้าต่างคนต่างคิดอย่างนั้นนะ เป็นไง เรายังไม่ได้คิวจนถึงวันนี้หรอก เราจะยังไม่ได้คิวถูกสอนจนถึงวันนี้หรอกยังไม่ใช่คิวของเราที่ได้รับการสอนนะ แต่ด้วยมีพระโพธิสัตว์ที่ท่านก็ยังไม่ไปง่ายๆหรอกนะ หลายท่านก็เอาสู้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 ไม่ไปง่ายๆหรอกเอาสู้ก่อนสู้ก่อน นะทำชีวิตให้มีคุณค่ากตัญญูศาสนาเมตตาพ้องชนฝึกฝนโลกวิทูเอาสู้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 นะ นะก็ยังโอ้โหยังจะทำชีวิตให้มีคุณค่ายังกตัญญูศาสนาศาสนาให้เราพ้นทุกข์เราก็ต้องสู้สุดฝีมือแล้วมันไม่จะไปถอยเอาง่ายๆนะสู้ต่อสู้ต่อนะนะ เมตตาผองชน สงสารคนเขาสิเขาที่ยังทุกข์ทุกข์อยู่นะเหมือนกับเราที่ยังทุกข์อยู่อ่ะ น่ามีพระโพธิสัตว์พระพุทธเจ้าพระโพธิสัตว์ที่ยังไม่ถอดใจช่วยเราเราจึงได้พ้นทุกข์มาอย่างนี้ก็สงสารคนเหล่านั้นสิ น่าก็สงสารเขาเขาก็ทุกข์เหมือนเรานี่แหละรอความหวังเหมือนเรานี่แหละ น่า ก็รอความหวังเหมือนเรานี่แหละ เออแล้วเขาก็ทำความดีมาพอที่จะรับได้ด้วยนะมีด้วยนะผู้ทำความดีร่วมกันกับเราแล้วพอที่จะรับธรรมะกับเราได้ ทำความดีร่วมกับพระพุทธเจ้าพระโพธิสัตว์ร่วมกับเราก็ยังฟังธรรมะรู้เรื่องยังมีอยู่นะ ก็ โอ้โห ช่วยไป มีปัญญาหน่อยเดี๋ยวก็มาเจอมาพบมาเจอกันแล้วใครพูดคุยกันรู้เรื่องไปด้วยกันล้อมล้อมล้อมนี่ไปไม่ใช่แล้ว ใครพูดแล้วไม่รู้เรื่องเนี่ยโอ้ยังคิวหลังคิวหลัง พูดไม่รู้เรื่องก็คิวหลังพูดรู้เรื่องเอาคิวหน้าอ๋ออ๋อยังมีอยู่ยังมีอยู่ก็ทำไป ฝึกฝนโลกวิทูไปฝึกฝนความเก่งในการช่วยคนเราก็จะเก่งขึ้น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 ไปเรื่อยๆบารมีก็มากขึ้นองค์ประกอบที่จะช่วยเหลือเราและผู้อื่นก็มากขึ้น องค์ประกอบที่จะเป็นประโยชน์ต่อเราและผู้อื่นก็มากขึ้นปัญญาก็มากขึ้น ปฏิสัมปทาญาณรู้อรรถรู้ธรรม รู้ มีนิรุตมีปฏิภาณ ก็จะแววไวขึ้นนิรุตรู้ภาษามากขึ้น ภาษาที่จะสื่อให้เข้าใจง่าย มีปฏิภาณแววไวที่จะสื่อให้เข้าใจง่ายปฏิภาณในการ ปรับการกระทำทางกายวาจาใจให้เป็นประโยชน์ก็แววไวแววไวแววไวขึ้น นะมีไหวพริบแววไวฟฟฟเก่งขึ้นเก่งขึ้นเก่งขึ้นปฏิสัมภิทาญาณสี่ก็เก่งขึ้นเก่งขึ้นแล้วก็จะมีกุศลคอยหนุนแง่นั้นเชิงนี้แง่นั้นเชิงนี้ก็จะเห็นกุศลโอ้ มองไม่เห็นหรอกอยู่ในธนาคารกุศลนั่นนะ อยู่ในธนาคารบุญกุศลนั่น อยู่ไหนก็ไม่รู้นะพลัง สมบัติอยู่ไหนก็ไม่รู้แต่ถึงเวลาเดี๋ยวก็มาอุ้ยมาเอ้าอยู่สมบัติอยู่ไหนก็ไม่รู้ถึงเวลาเดี๋ยวก็มานะสมบัติเป็นคนเดี๋ยวก็มาสมบัติเป็นข้าวของเดี๋ยวก็มาสมบัติเป็นสิ่งนั้นสิ่งนี้เดี๋ยวก็มาเอง โอ้ก็จะเห็น เห็นธนาคารที่ ธนาคารที่ยอดเยี่ยมที่สุดธนาคารที่ไม่มีตัวตนเลย ธนาคารที่ไร้ตัวตนแต่มีจริง และมั่นคงกว่าธนาคารที่เขาตั้งพนักงานเยอะๆอีกนะ ธนาคารเราเนี่ยใครมาปล้นก็ไม่ได้เพราะอะไรเพราะมองก็ไม่เห็นเรายังมองไม่เห็นเลย เราเป็นเจ้าของเองยังมองไม่เห็นเลยนะแล้วคนอื่นยังมองเห็นยังไงปล้นก็ไม่ได้ พลังวิบากดี พลังวิบากดีเราเองยังมองไม่เห็นเลยโอ้ยคนอื่นจะมองเห็นอะไรแล้ว แต่ถึงเวลาก็มาช่วยมาช่วยมาช่วย วิบากดีจะติดตามเรามันเงาติดตามตัวจะเข้าใจมากขึ้นมากขึ้น ส่วนวิบากชั่วก็จะ ไล่ทับเราเหมือนเกวียนทับรอยเท้าโคฉะนั้นเหมือนกัน อ้าวก็เอาวิบากดีติดตามเราเหมือนเงาติดตามตัวก็ทำความดีไปทำความดีไปแม้เรายังไม่ปรินิพพานนี่แหละยังมีชีวิตอยู่อย่างนี้ก็มีความดีคอยช่วย ชำระความทุกข์จากความอยากไป นะเอาความดีช่วย นะทำความดีไปสานพลังกันนี้โอ้ตอนนี้เราโชคดีที่สุดแล้ว เรานี่โชคดีที่สุดแล้วมีหมู่มิตรดีสานพลังกันอย่างนี้นะโอ้ยโชคดีที่สุดแล้วในยุคโควิดอย่างนี้ในยุคกรียุคอย่างนี้ใครมันโชคดีเท่าเรา โอ้ยได้สานพลังกับองค์ความรู้ของพระพุทธเจ้าพ่อครูพ่อหลวงพระโพธิสัตว์องค์ต่างๆ โอ้ยโชคดีที่สุดแล้วโชคดีที่สุดแล้ว นะไม่มีใครโชคดีเท่าเราแล้ว ยิ่ง นี่กำลังเข้าเรื่องแล้วนะทีนี้นี่เกินนำมานานแล้ว <laughs> เกินนำมาเป็นชั่วโมงแล้ว <laughs> นี่คราวนี้จะเข้าเรื่องนะทีนี้นะ <laughs> จริงๆเข้ามาตั้งนานแล้วละนะแต่กำลังนี่เข้าภารกิจนะทีนี้ภารกิจจิตอาสาเนี่ยนะ ไหนๆก็ได้รวมตัวมาเป็นจิตอาสาแล้ว ไหนๆก็ไหนๆแล้ว แต่จะออกเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอกนะแต่ถ้าไม่ออกก็ดีนะ ก็เป็นอิสระอยู่แล้วเราใครจะออกก็ออกใครจะอยู่ก็อยู่แล้วนอนแต่ไหนๆก็รวมตัวมาเป็นจิตอาสาแล้วก็ น่าไหนๆได้เกิดมาแล้วก็ทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ที่สุดเถอะต่อตนเองต่อผู้อื่น